กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมตอนนี้อยู่เกมชื่ออะไรนะ HAJWALH LINE เกมในแบบซาอุปะจะผสมแบบซาอุหน่อยๆนะครับเกมนี้ออกมานานมากแล้วแต่ผมยังชอบเล่นอยู่นะว่า ภาพมันสวยดีนะเสียงมันดังด้วย มันนี่เป็นเสียงเพลงวะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่เสียงเพลงหรอ โอเคช่างมันกราฟิกแบบเป็น ultra นะครับภาษามันมี2ภาษานะภาษาอาหรับกับภาษาอังกฤษใช้อังกฤษนะครับแต่ภาษาอาหรับอ่านไม่ออก อันนี้เป็นหมดเงินนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้มีรถอะไรบ้างนะครับ ไปที่อะไรเนี่ย รถตัวการลาด นี่รถในเกมน่าจะเป็นปลดล็อกด้วยใช่ปะ น่าจะใช้ได้ทุกคันแล้วปะ โอ้โห เราดูรถในเกมเยอะมากอ่ะ มันมีกระบะด้วยปะเห็นเขามาแต่งกันนะครับเกมนี้ เนี่ย สวยทุกคันนะครับ เห็นเขาเล่นกระบะนะเกมเนี้ย นี่ไงกระบะ แต่มันไม่ใช่ทรงเนี้ย หาก่อน นี่ใช่ไหม ก็ได้อยู่นะ รถมันเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห ดูดิ มีหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ทรงคล้ายๆดีไหม โอเคแล้วก็ไปอัปเกรดรถ ในเครื่องอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อมันจะมีบอกอยู่นะว่า นี่คือแบบว่า ไอตัดใส่ไป แต่งได้ไหมไคเตอร์ อ๋อสามารถแต่งชุดได้นะโอ้ยอยากกระโจนเลยเนี่ยมีหมวกกันน็อกไหมเนี่ยไม่มีเหรอ กระเป๋า โอเค แคนอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ เป็นด่านเหรอ ทำไมไอคอนมันแปลกๆวะ handling เป็นการจูนรถนะฮะ มีออนไลน์ด้วยนะครับ มี Challenger ไอโกนี่คืออ๋อเป็นด่านเล่นธรรมดาใช่ไหม ออนไลน์ด้วยไหม Play with Friend Online Challenge Play with Friend นะครับ เข้าไปดูกันว่ามันจะเป็น แบบไหนนะให้บท Play with Friend เนี่ย ซันนี่ไปตอนเช้า มีห้องให้เล่นมั้ยเนี่ย แล้วมาสร้างห้องได้ด้วยนะครับถ้าใครแบบว่าหาห้องไม่เจอแบบเนี้ย ผมเล่นโหมดธรรมดาดีกว่านะครับออนไลน์ก็สามารถเล่นได้นะสร้างห้องเล่นได้ชิวๆนะครับก็แล้วแต่นะ ไปผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันดู อ๋อ normal นี่ไงมีบทพวก Line Drifting City Day City Day City Day แล้วกันนะ ไปเข้าไปดูแบบเสพบรรยากาศแต่เสพภาพหน่อย อ้าวภาพก็ใช้ได้อยู่นะโหเสียงเพลงมันโคตรอาหรับอ่ะ อยากไปเสียงเพลงใช่ไหม ปิดแม่งเลย ปิดก็คือแบบหายหมดอะไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงอะไรเลย มันบั๊กเหรอวะ มันบั๊กเหรอวะ โอเคเดี๋ยวขอตั้งปุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งปุ่มแป๊บหนึ่ง กูจะรั่วเสียงเพลงแม่ง คือเราปิดเสียงเพลงไม่ได้อะตอนเนี้ย มา ภาพก็ใช้ได้อยู่นะ จริงๆแบบนี้เมื่อก่อนมันเล่นแค่ได้ให้สลิดซ้ายถ้าจะไม่ผิด ถ้ามันดิฟวะ อ๋อแล้วมันเปลี่ยนได้ด้วย ทำไมมันดิฟวะ กระบะดิฟวะ แหม ก็ใช้ได้นะเกมเนี้ย มีรูปไปถ่ายไหมมีกระบะนะครับ อ๋อ โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะอันนี้เปิดประตูได้ด้วยใช่ไหมอ๋อเราลงรถได้ ลงมาทำไมวะเนี่ย ลงมาแล้วแบบเกมไม่มีอะไรเลยนะ ถ่ายรูปแป๊บนึงโอเคปะถ้าไม่งั้นผมเรือศูนย์วะ บั๊กเหรอ บนมุมกล้องนะครับปรับมุมกล้องได้ มีมุมกล้องแค่เนี้ย เกมไม่ค่อยมีอะไรนะ อ๋อนี่ไงมุมกล้อง ปรับได้ครับโอ้โห อันนี้เท่นะ มุมกล้องแบบว่าภาพยนตร์นะ เล่นกับเพื่อนได้ด้วยอ่ะเกมเนี้ยใครอยากลองเล่นนะผม ก็ไปลองเล่นกันดูนะผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะแล้วมันก็สแกน QR Code ด้านขวาล่างตรงนี้เลยเนาะอยู่นี้ก็มานี่แหละใครอยากเล่นนะผมโหลดได้ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย